The Truth เจาะลึกจริง
ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ เก้า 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 ไลน์ แอท เอส อาร์ ไอ อันเดอร์สกอร์ เก้า เก้า เก้า
เปิดคลิปเขมรรัว บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ลอบกัดไทยละเมิดข้อตกลง รู้แล้วทำไมเขมรพยายามที่จะยึดพื้นที่ไทย แต่สุดท้ายต้องคว้าน้ำเหลว นอนเฝ้าป่าเพียบ สำหรับเหตุการณ์ดุเดือดค่ะ โดยเฉพาะที่ปราสาทตาควายเมื่อคืนนี้ ที่ไทยและกัมพูชาค่ะมีการผลัดกันยึดไปมา โดยเขมรค่ะมีการทุ่มกำลังแทบหมดหน้าตักเพื่อที่จะยึดให้ได้ แต่ในที่สุดไทยค่ะก็สามารถยึดคืนมาได้สำเร็จ โดยก็ต้องยกความดีความชอบค่ะให้กับกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ที่มีการทุ่มสุดตัวเข้าแลกปกป้องพื้นแผ่นดินไทย และนอกจากเหล่าทหารกล้าแนวหน้าแล้วก็ต้องมีการยกนิ้วให้ค่ะกับอาวุธหนักของไทยที่กองทัพบกและกองทัพอากาศได้มีการนำมาใช้ในการจัดการครั้งนี้ทำให้เขมรแพ้ราบคาบโดยเพจหัวหน้าเผ่าเล่าทุกเรื่องค่ะได้มีการโพสต์รายงานเหตุการณ์อย่างต่อเนื่องดุเดือดพร้อมกับมีการเปิดคลิปเหตุการณ์เผยเห็นถึงศักยภาพของกองทัพไทยเช่น ยี่สิบแปด กรกฎาคมเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบหกนาที สองพัน ปอนด์ลงปราสาทตาควายเรียบร้อย ดอกนี้ฐานไม่ละลายให้มันรู้ไป ต่อมาค่ะ ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสี่นาทีโดรนเขมรขึ้นมา สี่สิบ ลำ ระวังด้วยครับ สว่างยิ่งกว่าไฟกระสืออีก และ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีได้มีการลงคลิปกองทัพไทยทำการหย่อน สองพัน ปอนด์ใส่กัมพูชา ภาพและเสียงจะเป็นอย่างไรไปลองฟังกันเลยค่ะ ส่วนฝั่งกัมพูชาล่าสุดค่ะพบว่ามีการปล่อยคลิปหลักฐานออกมามัดตัวเอง โดยได้มีการปล่อยคลิปค่ะที่เขมรมีการรัวใส่ไทยในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบ สิบห้า นาทีซึ่งก็เลยเวลาเที่ยงคืนเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจนโดยเพจนักเคลื่อนไหวชาวเขมรค่ะได้มีการออกมาแชร์โพสต์ของเพจเสรีภาพฟรีดอมของเขมรที่มีการลงคลิปค่ะพร้อมกับมีการระบุว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ออกมาแล้วไม่เพียงเท่านั้นค่ะนักเคลื่อนไหวชาวเขมรยังมีการลงคลิปที่เผยให้เห็นร่างของทหารเขมรนอนเรียงจำนวนมากพร้อมกับมีการระบุว่าเคารพการเสียสละอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้เราไปชมภาพหลักฐานและเหตุการณ์พร้อมๆกันเลยค่ะ อย่างไรก็ตามสาเหตุที่ทำให้เขมรนั้นพ่ายแพ้ไทยนอกจากอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วด้านภูมิประเทศก็สำคัญที่ทำให้เขมรค่ะต้องพบกับจุดจบสูญเสียจำนวนมากเพราะพื้นที่ประเทศกัมพูชานั้นเป็นจุดที่ถูกเรียกว่าทุ่งสังหารซึ่งก็เสียเปรียบอย่างมากในทางการรบไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขมรค่ะพยายามที่จะยึดพื้นที่ฝั่งไทยให้ได้เพื่อชิงความได้เปรียบและก็สร้างอำนาจในการต่อรองในเวทีเจรจาจนต้องยอมเสี่ยงค่ะทุ่มกำลังพลทั้งหมดลงไปทั้งๆที่รู้ว่าศักยภาพกองทัพนั้นด้อยกว่าของไทยอย่างมากซึ่งรายละเอียดค่ะเรื่องทุ่งสังหารเขมรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์ ศกวรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าเคยมีการพูดเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
กัมพูชาเองต่างหากที่เคยเป็น killing field หรือทุ่งสังหารฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนกัมพูชาด้วยกันเองเป็นล้านๆคน สมัย เขมรแดงเขมรสามฝ่ายรบกันกัมพูชาเนี่ยมีโอกาสเป็นทุ่งสังหารอีกรอบ นะซึ่งมันไม่ได้ยากเลยนะวิธีรบกับกัมพูชาเนี่ยนะครับ อ้าว โดยภูมิศาสตร์เนี่ยนะครับ กัมพูชาเนี่ยล้อมโดยสามประเทศ ออกทะเลได้ข้างเดียวทางอ่าวไทย นะฮะ ฝั่งติดลาวเนี่ยเป็นลาวฝั่งที่ไม่เจริญนะฮะเลยสามเหลี่ยมมรกตตรงช่องบกไปนิดหน่อยแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นเวียดนาม นะครับ ฝั่งไทยเนี่ย พรมแดนเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่องบกตรงสามเหลี่ยมมรกตมาเนี่ยจนเกือบถึงสระแก้วเนี่ย เป็นสันผา นะครับที่เรียกว่าเทือกเขาพนมดงรัก นะฮะซึ่งสูงกว่าเขมรต่ำประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถึงสองร้อยห้าสิบเมตร สี่ร้อยกิโล นะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะมีจุดอ่อนนิดนึงตรง กองกำลังบุรพาบุรพาพยัคฆ์นะตั้งแต่สระแก้วมาเนี่ยนะครับ ประมาณหกสิบกิโลเมตรซึ่งเป็นที่ราบต่ำที่น้ำท่วม นะแต่กองกำลังบุรพาก็เอาอยู่ แล้วก็มีคลองประมาณร้อยกว่ากิโลนะหลังจากนั้นก็เป็นภูเขาอีกคือเทือกเขาบรรทัดไปจนสุดที่ตราด นะตั้งแต่จันทบุรีตราดนะวิธีง่ายๆเลยนะครับนะฝั่งไทยเนี่ย ก็ ยืนอยู่บนหน้าผาเนี่ยนะครับถ้าชาวบ้านจะช่วยนะฮะก็ทำบั้งไฟใส่อาวุธนะยิงถล่มเข้าไปในกัมพูชาสูงกว่าสองร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยยิงได้ไกลครับ นะ กัมพูชาก็จะเป็นทุ่งสังหาร นะตั้งแต่อุบลมาจนถึงสระแก้ว นะฝั่งจันทบุรีก็ทำได้แบบเดียวกัน นะระยะยิงนะฮะ จากเทือกเขาพนมดงรักบนสันผาเนี่ยนะครับลงไปถึงพนมเปญเนี่ย สามร้อยกิโลเมตรเผอิญว่า กรมสรรพาวุธทหารบกสามารถผลิต ลูกกระสุนปืนใหญ่วิถีไกลได้เองเราผลิตนะฮะปืนใหญ่วิถีไกลยิงได้สามร้อยกิโลเมตรถล่มพนมเปญเนี่ยให้ราบเป็นหน้ากลองได้อย่างสบายๆภายในไม่กี่นาที นะเพราะว่าภูมิศาสตร์เนี่ยเราอยู่สูงกว่าเขาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรตลอดชายฝั่งตลอดชายแดนทั้งเทือกเขาพนมดงรักทั้งเทือกเขาบรรทัดเรามีจุดโบนิดเดียวตรงสระแก้ว นะซึ่งหกสิบกิโลเนี่ยนะฮะกองกำลังบุรพาเข้มแข็งมากเอาอยู่บุรพาพยัคฆ์แล้วก็มีค่ายจักรพงศ์ที่ปราจีนบุรี ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าจะรบกันแบบโหดจริงๆเนี่ย นะ กัมพูชาต้องไต่หน้าผาขึ้นมานะฮะเพื่อจะมารบกับไทย นะหรือเอาเครื่องบินบินข้ามมาฝั่งไทยอันนี้ถ้าจะเอาเครื่องบินรบบินข้ามมาฝั่งไทยเนี่ยนะฮะกองทัพอากาศเราก็เข้มแข็ง นะครับ ยิงถล่มได้ นะฮะ แล้วก็กองกำลังของกัมพูชาก็ไม่ได้มีแสนยานุภาพอะไรเทียบเท่ากับกองทัพไทย ในแง่ของจำนวนทหารกำลังพล ก็ไม่ได้ดี นะครับอาวุธก็ล้าสมัย นะครับเพราะฉะนั้นกองทัพไทยไม่ว่าจะทัพบกนะ ทัพ อากาศเนี่ยนะครับสนธิกำลังแล้วใช้วิธียิงปืนใหญ่วิถีไกลเนี่ยถล่มพนมเปญให้ราบเป็นหน้ากลองเพราะเราอยู่บนที่สูงเขายิงขึ้นมามันก็เท่ากับยิงใส่หน้าผา ไม่ ไม่มีมรรคผลอะไร นะครับ ต่อให้จะรบขึ้นมาเป็นทหารราบนะก็ยิงลงไป นะ โดยชัยภูมิเนี่ยเราได้เปรียบอย่างที่สุด โดยแสนยานุภาพของกองทัพเราก็ได้เปรียบ อันนี้ถ้าจะรุกทางทะเล นะ ก็คือฝั่งเกาะกูด นะครับกองทัพเรือเราก็พร้อมนะครับเรามีเรือฟรีเกตเรามี สารพัดที่เราจะสู้ได้นะครับ เอาง่ายๆนะครับนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งให้กองทัพเรือเนี่ยถอนทัพออกจากบริเวณเกาะกูด กองทัพเรือไม่ได้ฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ กองทัพเรือเนี่ยไม่ได้ถอยออกเลย ไปซ้อมรบตรงเกาะกูดแทน นะครับ อ่ะ พอรัฐมนตรีกลาโหมสั่งให้ถอนทัพ จากบริเวณปราสาทตาเมือนธมกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่สองนะฮะ ก็ ส่งทหารเพิ่มขึ้นไปไม่รู้กี่เท่าพร้อมกับลำเลียงอาวุธเต็มที่ นะฮะแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินพัดกลางท่านก็บอกว่า นี่คืออธิปไตยของไทยนะครับเพราะในแง่ของการทำสงครามเนี่ยนะครับกองทัพไทยไม่ว่าจะทัพบกทัพเรือทัพอากาศบวกกับภูมิประเทศซึ่งได้เปรียบอย่างเต็มที่เนี่ยบวกกับ ความสามารถในการผลิตอาวุธของไทยได้เองซึ่งสามารถผลิตลูกปืนใหญ่วิถีไกลสามร้อยกิโลเมตรเนี่ย ถล่มพนมเปญได้อย่างไม่จำกัด จากที่สูงสองร้อยห้าสิบเมตร ก็ก็ลองจินตนาการดูว่าจะสนุกสนานแค่ไหนเพราะฉะนั้นโอกาสที่กัมพูชาจะเป็นทุ่งสังหารอีกรอบเนี่ยมีสูงมาก
คือวันนี้เนี่ยนะมาชวนทำบุญเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลอ่างทองโรงพยาบาลป่าโมกและจำนวนหนึ่งไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่สระแก้วไม่ได้เอามาขายนะครับเอามาแจกสำหรับผู้ทำบุญและท่านยังได้ใบอนุโมทนาบัตรไปลดภาษีหนึ่งเท่าและสำหรับบริษัทห้างร้านบริษัทท่านได้กำไรเยอะๆร่วมทำบุญสักแสนหนึ่งเอาเสื้อไปเลยเป็นร้อยตัว
ค่ะ เจ้าของอา สองร้อย ตัวเลย
เขาไม่อยากค่าใช้จ่ายนะเขามอบไปเลยเขาทำเขาอยากจะเผยแพร่เสื้อที่มีความหมายคุณค่าที่อยู่ข้างหลัง
ค่ะ
ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ เก้า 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 ไลน์ แอท เอส อาร์ ไอ อันเดอร์สกอร์ เก้า เก้า เก้า
กลยุทธ์สุดเฉียบค่ะ สื่อนอกช็อกกองทัพไทยล้ำกว่านาโต้ ส่งโดรนถล่มคลังแสงเขมรแม่นเร็วแรงตะวันตกถึงกับอึ้งค่ะ ทั่วโลกถึงกับช็อกค่ะ กลยุทธ์สุดเฉียบ สื่อนอกยกนิ้วกองทัพไทยล้ำกว่านาโต้ ส่งโดรนถล่มคลังแสงเขมรแม่นเร็วแรงตะวันตกถึงกับอึ้ง จากกรณีที่มีการเผยแพร่วิดีโอปฏิบัติการอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนของกองทัพภาคที่สอง ปฏิบัติภารกิจทำลายคลังเก็บอาวุธเขมรเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ช่วงเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกา กองทัพบกได้เผยแพร่ภาพปฏิบัติการทางอากาศหน่วยเฉพาะกิจ ปฏิบัติการพิเศษ ใช้โดรนของกองทัพบกปฏิบัติการบริเวณคลังเก็บอาวุธของฝ่ายทหารกัมพูชาที่บริเวณภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษ โดยเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าในการปะทะกับทหารกัมพูชา โดยหนึ่งในนั้นมีการใช้โดรนทหาร ซึ่งการใช้โดรนทิ้งระเบิดโจมตีที่ตั้งทางทหารของฝ่ายกัมพูชา บริเวณด้านล่างภูมะเขือได้อย่างแม่นยำ จากภาพเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่กองทัพไทยใช้โดรนสี่ใบพัดสัญชาติไทยบินเข้าในเขตแดนกัมพูชา และสามารถทำลายคลังอาวุธของอีกฝ่ายได้สำเร็จนั้น แม้จะดูคล้ายกับสงครามโดรนที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียและยูเครนแต่สงครามนั้นปริมาณการใช้เยอะกว่ามาก แต่ยังมีการนับว่ามีความแตกต่างอยู่บ้าง ล่าสุดค่ะ สื่อนอกอย่าง The Telegraph ค่ะ ได้รายงานว่ายูเครนได้ใช้อากาศยานไร้คนขับโดรนราคาถูกในช่วงแรก เพื่อความพยายามจะสร้างสมดุลบางอย่าง จากความได้เปรียบมหาศาลของรัสเซียในด้านกำลังยุทโธปกรณ์ ส่วนกองกำลังชนกลุ่มน้อยในเมียนมาก็แข่งขันกันพัฒนาเทคโนโลยีโดรนค่ะ แม้จะมีอาวุธน้อยกว่ากองทัพรัฐบาล แต่มีการดัดแปลงโดรนเชิงพาณิชย์ให้กลายเป็นอาวุธสังหารค่ะแต่สำหรับเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชานั้น กลับสลับบทบาทกันโดยสิ้นเชิงค่ะ เพราะไทยเป็นฝ่ายที่เหนือชั้นกว่าทางทหาร มีกองทัพใหญ่กว่า และยังมีการนำโดรนเข้ามาปฏิบัติการด้วย โดรนจึงกลายมามีบทบาทในสนามรบ ซึ่งนักวิเคราะห์ชี้ว่านี่กำลังเป็นเสียงปลุกชาติตะวันตกให้ตระหนักรู้แล้ว ทางด้านมาเซลพิกตาอดีตนักวิเคราะห์ในกลาโหมสหรัฐได้กล่าวว่าปกติแล้ว ฝ่ายที่เลือกจะใช้โดรนคือฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำหรือมีศักยภาพที่อ่อนแอกว่า เช่นกรณียูเครนหรือกองกำลังในเมียนมา แต่จากสถานการณ์ไทยกัมพูชาเห็นได้ชัดว่ากัมพูชายังไม่อาจทัดเทียมในเรื่องศักยภาพของโดรนของฝั่งไทยได้เลยขณะที่ดอกเตอร์รามันยาคอบ ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระบุว่าสถานการณ์ในยูเครนและเมียนมานั้นคล้ายคลึงกัน คือการใช้โดรนเพื่อสร้างผลทวีคูณในการต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามที่เหนือกว่า ผมคิดว่าประเทศไทยก็เฝ้าดูและเรียนรู้เรื่องนี้ และตอนนี้พวกเขาใช้โดรนเพื่อโจมตีเป้าหมายสำคัญของกองทัพกัมพูชาด้วย โดยเป้าหมายแรกคือฐานบัญชาการ ส่วนเป้าหมายที่สองคือคลังกระสุน ซึ่งเมื่อคุณโจมตีทั้งสองเป้าหมายได้ก็จะสร้างความปั่นป่วนให้กับการบัญชาการของอีกฝ่าย และเมื่อซัพพลายเชนถูกทำลายศัตรูก็ไม่อาจปฏิบัติการโจมตีประเทศไทยได้อย่างเสรีอีกต่อไป อย่างไรก็ตามค่ะ ก่อนหน้านั้นกัมพูชาเองก็เคยส่งโดรนลาดตระเวนเข้ามาในฝั่งประเทศไทย แต่ไทยได้ใช้โดรนควอดคอปเตอร์ โดรน เอฟ พี วี และโดรนคามิกาเซ่หรือโดรนพลีชีพแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง ซึ่งทั้งหมดถูกส่งขึ้นไปครองน่านฟ้าควบคู่กับอาวุธแบบดั้งเดิมเช่นเครื่องบิน เอฟ สิบหก อีกทั้งกลยุทธ์ของไทยยังหักล้างข้อโต้แย้งบางประการจากฝั่งตะวันตกที่ว่าโดรนไม่มีประสิทธิภาพในพื้นที่ป่าดิบชื้น แต่ในความขัดแย้งไทยกัมพูชานั้นเกิดขึ้นตามแนวชายแดนที่เป็นป่าทึบในเขตภูเขาดงรัก แต่จากภาพวิดีโอที่กองทัพไทยได้ใช้โดรนโจมตีในจุดที่เต็มไปด้วยต้นไม้หนาแน่นนั้นเห็นได้ชัดว่าสมมติฐานเรื่องการใช้โดรนในพื้นที่ป่าทึบจะไม่มีประสิทธิภาพนั้นไม่ถูกต้องเสียทีเดียวค่ะขณะที่โรเบิร์ตทอรัสค่ะนักวิจัยประจำทีมยุทธศาสตร์ภาคพื้นดิน ระบุว่ากองทัพไทยดูเหมือนจะนำหน้ากองกำลังของนาโต้ในด้านนี้อย่างมากค่ะ นี่คือความขัดแย้งระหว่างรัฐกับรัฐครั้งที่สอง ถัดจากสงครามยูเครนที่มีการใช้โดรนหลายใบพัดเชิงพาณิชย์ในการสู้รบและมันมีผลกระทบต่อกองทัพนาโต้และพันธมิตรที่มากขึ้นด้วยทอรัสค่ะยังระบุว่าอังกฤษค่ะจะส่งมอบโดรนหลายพันลำให้กับยูเครนในเดือนสิงหาคม เช่นเดียวกับสหรัฐค่ะที่ตั้งเป้าจะส่งโดรนนับหมื่นไปให้ค่ะ แม้ตัวเลขจะดูมากค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันจะถูกใช้หมดภายในไม่กี่วันเท่านั้นค่ะ
คือวันนี้เนี่ยนะมาชวนทำบุญเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลอ่างทองโรงพยาบาลป่าโมกและจำนวนหนึ่งไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่สระแก้วไม่ได้เอามาขายนะครับเอามาแจกสำหรับผู้ทำบุญและท่านยังได้ใบอนุโมทนาบัตรไปลดภาษีหนึ่งเท่าและสำหรับบริษัทห้างร้านบริษัทท่านได้กำไรเยอะๆร่วมทำบุญสักแสนหนึ่งเอาเสื้อไปเลยเป็นร้อยตัว
ค่ะ เจ้าของอา สองร้อย ตัวเลย
เขาไม่อยากค่าใช้จ่ายนะเขามอบไปเลยเขาทำเขาอยากจะเผยแพร่เสื้อที่มีความหมายคุณค่าที่อยู่ข้างหลัง
ค่ะ
ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ เก้า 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 ไลน์ แอท เอส อาร์ ไอ อันเดอร์สกอร์ เก้า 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 เปิดคลิปนาทีซึ้งค่ะ กองทัพบินที่ สาม บุกช่วย สิบเก้า นักรบชุดดำแนวหน้าหลังปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนแนวปะทะเขมรแล้วหายตัวไป สหายร่วมศึกไม่มีทิ้งกันค่ะ กองพันบินที่ สาม บุกป่าช่วยค้นหา สิบเก้า นักรบชุดดำแนวหน้าหลังออกไปปฏิบัติภารกิจลับแล้วหายตัวไป ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกแปด นะคะ ที่เพจ Facebook กองทัพบก Royal Thai Army ค่ะ ก็แชร์คลิปแล้วก็ข้อความจากเพจกองพันบินที่ สาม นะคะ ระบุว่า Search and Rescue หรือ ซา พี่น้องในแนวหน้า สิบเก้า ชีวิตที่อิดโรย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ชั่วโมง แห่งฝันร้ายกลับบ้านเราทุกคนรออยู่ โดยในคลิปนั้นนะคะ ก็เป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกแปด ที่ผ่านมาค่ะทหารพราน สองสามศูนย์ห้า ประกอบกำลังกับกองร้อยหนุนประจำที่ฮหก ได้รับภารกิจเจาะหาเส้นทางไปสนามฮห้า เพื่อที่จะยืนยันที่ตั้ง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แต่แล้วก็ขาดการติดต่อค่ะ ตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกแปด เวลา หนึ่งนาฬิกา เป็นเวลากว่า สาม วัน สุดท้ายสหายนักรบร่วมศึกสามารถระดมค้นหาช่วยเหลือออกมาได้ หลังพวกเขาต้องอดอาหารมาถึง สี่ วัน
คือวันนี้เนี่ยนะมาชวนทำบุญเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลอ่างทองโรงพยาบาลป่าโมกและจำนวนหนึ่งไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่สระแก้วไม่ได้เอามาขายนะครับเอามาแจกสำหรับผู้ทำบุญและท่านยังได้ใบอนุโมทนาบัตรไปลดภาษีหนึ่งเท่าและสำหรับบริษัทห้างร้านบริษัทท่านได้กำไรเยอะๆร่วมทำบุญสักแสนหนึ่งเอาเสื้อไปเลยเป็นร้อยตัว
ค่ะ เจ้าของอา สองร้อย ตัวเลย
เขาไม่อยากค่าใช้จ่ายนะเขามอบไปเลยเขาทำเขาอยากจะเผยแพร่เสื้อที่มีความหมายคุณค่าที่อยู่ข้างหลัง
ค่ะ
The Truth
เจาะลึกจริง